เออเนาะ ช่วยมันไม่ทำเนาะ ต้องให้มันกินเนาะ ช่วย ช่วย เออ ช่วยงานพี่กี้เขาหรือยัง เออ นั่งลงดีๆ ค่ะ นั่งลงดีๆ มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ค่ะลูก มาทางนี้ มา เออ มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ เออ นั่งลง นั่งลง นั่งลงดีๆ ก่อน จ้า นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งดีๆ เออ นั่งลงดีๆ นั่ง นั่งดีๆ เออ นั่งดีๆ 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 โอเคยัง โอเคแล้ว โอเคแล้ว เอา นั่งดีๆ นั่งก่อน นั่งลงก่อน เออ ช่วยไม่ต้องมายุ่ง ช่วย งานพี่โชกี้ห้ามมายุ่ง เออ เดี๋ยวช่วยค่อยแต่งตัวสวยๆ เหมือนพี่โชกี้เนาะ เออ เหมือนพี่โชกี้ เออ เหมือนพี่โชกี้เขา นี่ เอานั่งลงดีๆ ก่อนลูก คุยกับแม่ก่อน เออ คุยกับแม่ก่อน นั่งลง นั่งค่ะ นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ นั่งลง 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 คุยกับแม่ก่อน แบ่งให้มันช่วยมันไหม แบ่งเนาะ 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 เออ แบ่งเนาะ แบ่งให้ช่วยมันด้วย เออ แบ่งให้ช่วยมันด้วย เดี๋ยวใส่ก่อน เออ ใส่ก่อน เดี๋ยวมันไม่สวย อ่ะ แบ่งให้ช่วยมันด้วยเนาะ อ่ะ แล้วนั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งหรือยัง นั่งดีๆ ยัง เออ นั่งดีๆ ก่อน นั่งดีๆ ก่อนค่ะ เออ นั่งดีๆ ก่อนนะคะ เออ นั่งดีๆ ก่อนค่ะ นั่งดีๆ ก่อน เออ นั่งลงค่ะ นั่งลง เออ ของน้องทั้งหมดเลยเหรอ ของน้องทั้งหมด แล้วให้ช่วยไก่ลาบมันไหม ให้ เออ แบ่งให้น้องเนาะ เนาะ เออ คนเก่งต้องแบ่งให้น้อง ให้พี่ชูด้วยไหม เออ วันนี้ทำงานเหรอ ทำงานวันนี้วันอาทิตย์ เออ ใส่สีแดง ชอบสีแดงเลย อ๋อ ชอบสีแดงด้วย เออ ชอบสีแดงด้วย เออ พี่ชู พี่ชูให้กำลังใจพี่ เออ ให้กำลังใจน้อง เออ พี่ชูให้กำลังใจน้อง นั่งลงค่ะ พี่ชูนั่งลงค่ะ เออ นั่งลงนะคะ พี่ชูให้กำลังใจน้อง เออ น้องก็นั่งลงค่ะ น้องนั่งลง น้องนั่งลง เออ น้องนั่งลง พี่ชูมาให้กำลังใจแล้ว ไม่ต้องไปส่องน้อง เออ จะส่องทำไมล่ะ ทำงานก่อน เออ จะไปส่องน้องเรื่องอะไรล่ะ เออ ขี้บ้าไปแล้ว ไปส่องน้องเรื่องอะไร เออ เออ ชูก้านั่งลง นั่งลงค่ะ เออ ให้กำลังใจน้องนะ เออ ขอบคุณพี่ชูก้าก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ชูก้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณพี่ชูก้า ขอบคุณพี่ชูก้ามาให้กำลังใจ เออ พี่ชูก้าให้กำลังใจน้อง โอ้ย เก่งจังเลย ทำไมลูกแม่ขยันจังเลยวันนี้ ขยันไหมคะ ขยันไหมคะ ขยันไหม ขยัน โอ้ย คือเว้าค่อยแท้ เออ บ่แม่นแอบขี้คร้านอยู่บ่เนาะวานี้ ขยัน เออ อย่าเว้าค่อยหลาย คันเว้าค่อยนี่เขาว่าคนขี้คร้านเด้ แม่นบ่ แม่นอยู่แล้ว เออ คนขยันต้องเว้าแฮงแม่นบ่ เออ คนขยัน เอานั่งดีๆ ติล่ะ คันขยันนั่งดีๆ นั่งดีๆ มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ มา เออ อย่าหาเรื่อง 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 เออ พี่ชูก้าอยู่ตรงนี้ ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ นั่งลง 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 ไม่ต้องไป เออ ไม่ต้องไปโทษ ไม่ถือสาน้อง เออ ช่างมัน อีลาบกับอีช่วย ช่างมันเนาะ ช่างมัน เออ ช่างมัน ไม่ยุ่งกับมันไหม ถ้าไม่ยุ่งกับมันแล้วเดินไปทำไมตะกี้เนี่ย เดินไปทำไม เออ ก็ให้มันนั่งด้วย เออ ให้มันนั่งด้วย มันนั่งอยู่ห่าง เออ แต่พี่ชูก้าก็ให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ เออ ขอบคุณค่ะพี่ชูก้า นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ น้องน่ะ เออ อย่ากระวนกระวาย เออ อย่ากระวนกระวาย เออ ห้ามกระวนกระวาย เออ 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 นั่งดีๆ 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 พี่ชูก้าเขานั่งดีแล้ว